สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ ใครจะเข้ามาหาคุณเดือนพฤษภาคม ประจำพลังงานราศีราศีพิจิก ลัคนาพิจิก รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ แล้วก็เบอร์บัญชีราคา โอนยอด แอดไลน์ ไอ ดี ส่งสลิปนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณราศีพิจิกนะคะ ที่สนับสนุนหมอแจน ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กด Subscribe หรือสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆนะ มาดูซิว่านะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ ราศีพิจิกอาจจะไปเกี่ยวข้องกับราศีกุมลัคนากุม คนรูปร่างหน้าตาดีนะชาวพิจิกคุณไปชอบใครบางคนที่รูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ น่าจะเกี่ยวข้องกับ เกี่ยวข้องกับคุณผ่านงานนะ คนคนนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาดีเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ มีอารมณ์อ่อนไหว อาจจะมีพลังงานของดาวจันทร์หรือดาวศุกร์ของเขาที่เป็นธาตุน้ำได้ด้วย ปฏิกิริยานะคะที่คุณที่ตัวคุณเจอคนคนนี้นะคะ มันมีความรู้สึก มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะที่นึก ความรู้สึกนึกอะไรบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับบุคคลอื่นนะคะ จะเกิดขึ้นกับบุคคลนี้ เช่น ตอนแรกที่คุณเจอคนคนนี้ คุณรู้สึกถึงเหมือน เหมือนหรือเสมือนว่าคุณเคยเจอหรือรู้จักมาก่อนนะคะ แต่ไม่สามารถนึกออกว่า เอ๊ะ เราเคยเจอคนนี้ไหม เราคุ้นคนนี้ หรือเราเคยฝันเห็นคนนี้หรือเปล่า อะไรสิ่งนี้ประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงาน โดดเด่นของวงสังคมนะคะ ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ หรือเป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ผู้คนเข้าหาเยอะนะคะ อาจจะเป็นสิ่งนั้น ดารานักร้อง ศิลปินนะคะ เน็ตไอดอล อะไรสิ่งนั้นได้ด้วยนะคะ พลังงานของเขานะ ทีนี้มาดูต่อสิ พลังงาน The Sun เข้ามาอีกแล้วนะคะ The Sun คือคนรูปร่างหน้าตาดี แปลว่าคุณถูกใจเขา และเขาก็ถูกใจคุณนะคะ จะต้องพูดคุยกันในลักษณะของความสบายใจ ไม่มีความขัดแย้ง หรือเราเจอกับเขาในสถานที่ที่เป็นสถานที่เป็นแสงแดดนะคะ ชายทะเลอะไรสิ่งนี้ได้ด้วย บางคนอาจจะเจอในขณะที่เราเดินทางไปท่องเที่ยว สามารถเป็นชาวต่างชาติ ราศีเมษ ลัคนาเมษ หรือเป็นชาวต่างชาติได้ บุคคลคนนี้นะคะเป็นคนที่มีฐานะมั่นคงนะคะมีความมั่นคงทางการงานการเงิน แล้วก็อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะที่สูงนะเป็นไปได้ด้วย มีความมั่นใจในตัวเองสูง แน่นอนแหละพลังงาน The Star แล้วก็ The Sun เนี่ยคือคนที่รูปร่างหน้าตาดีมากนะคะประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นแบบลูกรักพระเจ้าก็ได้ เช่น เบ้าหน้าดี รูปร่างทรวดทรงองค์เอวดีได้ตามมาตรฐาน และตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีนะคะ ฐานะก็ดี มีความมั่นคงนะคะ แสดงว่าทั้งสวยทั้งรวยนะคะ ทั้งเก่งนะคะ ผู้ชายก็คือผู้ชายที่รูปร่างหน้าตาดี มีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีฐานะดี มีเงินในบัญชี อะไรสิ่งนี้สามารถเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ พูดคนละภาษาหรือศาสนากับคุณก็ได้นะคะ คนนี้จะเข้ามาเพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ให้คุณลืมนะลืมใครบางคนในอดีตนะ ทั้งพลังงานของเขาด้วย เช่น คนที่เคยกำลังปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธกับความสัมพันธ์ที่เดินเอ่อออกจากใครบางคนมา คนคนนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้คาดคิดว่าตัวเองอะจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ เมื่อเจอกับพิจิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารการเดินทางหรือพูดคุยเนี่ย คนคนนี้จะรู้สึกถึงพลังงานการฮีลใจหรือความสบายใจ หรือการเป็นทีมงานเดียวกัน หรือการเป็นทีมเดียวนะคะ ทีมเดียวกันเป็นพวกเดียวกันนะ คิด คิดและสนใจนะคะ ในลักษณะเดียวกันนะคะ คนนี้นะคะจะเปิดโอกาสนะคะ พูดคุยกับคุณหมอมองเห็นถึงมันเป็นพลังงานของเหมือนคนใหม่สิ่งใหม่ที่จะเป็นความรักเข้ามาเพื่อฮีลใจคุณนะคะ ทีนี้ในระหว่างสิ่งนี้มันมีความสับสนลังเลนะ ความสับสนลังเลของบุคคลคนนี้ก็ได้ว่า เออความสัมพันธ์นี้นะคะจะเป็นไปได้ไหมนะคะ พยายามที่จะแบบไต่ตรอง ตอนนี้หมอมองเห็นถึงการตัดสินใจที่จะพยายามทำงานในความสัมพันธ์ เหมือนว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะ พยายามที่จะเหมือนว่าเราอะนะคะ เอ่อ ตัวเขาเองอะไม่อยากจะไม่อยากจะรักใคร ไม่อยากจะชัดเจน หรือไม่อยากจะแต่งงานแบบจดทะเบียนนะคะ หรือไม่อยากจะรู้สึกรักใครอีกแล้ว ซึ่งมันอาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ยผิดหวังเสียใจ ทีนี้เมื่อเขาเจอคุณนะคะ เขาจะกลับมามีความมั่นใจว่าโอเค ตัวเขาอะสามารถมีคนที่ดี เช่นพิจิกเนี่ยสามารถเอ่อให้โอกาสหรือเป็นความหวังครั้งใหม่นะคะ ที่สามารถมีความรักที่ดีได้นะ พิจิกก็อาจจะคิดเช่นนั้นด้วย พลังงานสามารถสลับมาเป็นคุณก็ได้ เช่น เรา ไม่อยากจะ เราไม่อยากจะสู้รบปรบมือหรือว่าแย่งชิงหรือต้องทำตัว นะทำตัวให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากๆเพื่อให้เขาหันมามองเราอะเราเหนื่อยกับพลังงานนั้นและเราเราเบื่อนะคะส่วนใหญ่คุณน่าจะเป็นคนที่เอ่อคนที่มาเกี่ยวข้องอะนะรูปร่างหน้าตาดีก็อาจจะเป็นเพราะตัวคุณรูปร่างหน้าตาดีมีพลังงานของธาตุน้ำ ที่สามารถฮีลใจผู้อื่นหรือเข้าอกเข้าใจนะคะ รู้ถึงพลังงานของ เอ่อความพลังงานของคุณเนี่ยนะมันเป็นออร่าของความเย็นช่วยเหลือนะบาดแผลหรือการบาดเจ็บในพลังงานของเขานะคะก็เลยทำให้คนนี้ อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณนะหมอมองเห็นถึงราศีเมษหรือราศีตุลก็ได้ชาวต่างชาตินะคะถ้าคนนี้ที่เคยผิดหวังเสียใจเช่นหย่าร้างกับใครบางคนมาหรือผิดหวังเสียใจแล้วก็เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็มาเจอคุณนะคะตอนแรกอาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นมิตรภาพหรือคุยดูๆไปก่อนนะคะพอเจอหน้าหรือเจอตัวเนี่ยนะคะก็อาจจะมีลักษณะพลังงานของ ตุอ่าความสุขนะความสุขความสดชื่นความสมหวังเนี่ยนะคะเข้ามาสู่จิตใจเขานะ นะความสัมพันธ์นี้นะคะจะต้องเป็นแบบ มีการออกเดทนะคะหลายครั้งนะมีการออกเดทหลายครั้งถ้าเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยมันจะมาในกลุ่มร่วมงานหรือเพื่อนหรือการเที่ยวหรือการเฉลิมฉลองสังสรรค์นะในตำแหน่งหน้าที่การงานและเราเจอคนคนนี้นะคะ หมอหมอมองเห็นถึงคนที่มีระดับระดับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงด้วยนะคะเช่น ตอนนี้บริษัทของพิจิกบางคนอาจจะมีเจ้านายคนใหม่มานะคะชาวต่างชาติมาวิศวกรใหม่มาประจำโรงงานอะไรสิ่งนี้นะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ มันเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพเป็นความสุขแล้วก็คุณสองคนอาจจะเกื้อหนุนหรือช่วยเหลือกันด้านหน้าที่การงานนะให้มันประสบความสำเร็จอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะบางทีเราอาจจะไม่คิดไม่ฝัน ตัวผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้นะคะคนของคุณเนี่ย อาจจะไม่ได้คิดไม่ฝันว่า จะเจอกับพิจิกนะคะมันเป็นพลังงานเหมือนคนที่เราบังคับต้องเจอนะคะเพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่างหรือเพื่อฮีลใจ นะคะเพื่อดึงพลังงานของตัวเราอะนะคะเพื่อเยียวยาคนนั้นและคนนั้นก็จะมาเป็นความรักตอบแทนให้เราอะไรสิ่งนี้นะคะมีมีความมั่นคงมีความปกป้องดูแล take care นะคะอะไรสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆนะแต่คนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดมากกว่านะคะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยเป็นคนที่นิ่งๆนะคะและก็เป็นคนที่เก่งการทำงานมากๆนะคะพอเห็นถึงพลังงานตรงนี้เอาง่ายๆแหละนะคะโปรไฟล์ดีมากนะรูปร่างหน้าตาตำแหน่งฐานะการงานนะคะดี แล้วหมอเชื่อว่าคนนี้น่าจะถูกใจคุณ คือการถูกสเปครูปร่างหน้าตาของคุณพึงพอใจในการเป็นคุณนะคะคุณถูกใจเขาเขาถูกใจคุณ พลังงาน The Sun คือเขาชอบในความเป็นคุณ นะคะอาจจะเป็นการเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะไม่เคยเจอกับบุคคลอื่น และตัวคุณก็อาจจะชอบสไตล์ที่เป็นแบบนี้แล้วก็ได้เจอคนคนนี้พอดีที่มันเหมือนถูกใจถูกสเปคนะที่เราตั้งไว้เราไม่คิดไม่ฝันว่าเอ้ยเราจะเจอคนคนนี้มันมีจริงด้วยหรอ นะบางทีอาจจะเป็นสเปคในฝันของเราที่เราตั้งไว้ แต่ทีนี้บางคนอาจจะหมายถึงตัวคุณอะฝันถึงใครคนหนึ่งแต่อาจจะบางคนก็อาจจะเห็นหน้าหรือบางคนอาจจะไม่เห็นหน้าแล้วก็เจอคนคนนี้นะคะหรือแม้กระทั่งคนนี้ฝันว่าเคยได้เจอเราหรือมามาเมืองไทยหรืออะไรสิ่งนี้แล้วก็เป็นเราอะไรสิ่งนี้นะคะอาจจะเป็นสิ่งนั้นคือมันเหมือนคนคนหนึ่งที่บังคับต้องเจอกันโดยที่มันอาจจะมีสตอรี่อะไรที่มาร้อยเรียงเพื่อให้เหตุการณ์นี้มันคล้องจองนะคะเป็นจังหวะที่มาเจอกันเนี่ยนะคะด้วยด้วยความเหมาะสมนะคะของ จักรวาลที่คุณจะได้เริ่มสิ่งใหม่นะแต่หมอเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้คนนี้เขาจะต้องอยู่ไกลคุณมากๆนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ทางไกลมากๆและก็มีเหตุบังเอิญที่ให้คนนี้ได้มาเจอคุณนะคะไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องการท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีสิ่งที่มาเชื่อมโยงคุณนะคะพิจิกนะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพิจิกนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะดูราคาก่อนนะว่าเราจ่ายได้อะไรถ้าสมมติคุณมีคำถามที่อยากจะถามเป็นคำถาม คุณควรดูแบบพูดคุยนะคะสามสิบนาทีเก้าร้อยเก้าสิบบาทโอนยอดตามเบอร์บัญชีกดลิงก์ไลน์ส่งสลิปมานะคะ ถ้าคุณว่างตลอดก็คือหมายถึงว่าเราจะคุยกันแค่สามสิบนาทีคุณไม่เกี่ยงว่าเวลาไหนก็ได้นะคะว่าเออคุณสะดวก แล้วหมอจะรีบหาคิวในตอนที่หมอว่างให้คุณคุณก็จะได้คำตอบนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูแบบสรุปสรุปแบบภาพรวมอันนั้นคือคุณต้องไม่มีคำถามนะคะนึกออกไหมถ้าเราไม่ได้อยากถามเราอยากรู้ว่าเออตอนนี้ความรักความสัมพันธ์คนที่คุยอะไรยังไงเนี่ยเราจะสรุปภายในสามเดือน นะ โอนยอดส่งสลิปแล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลอายุนะสถานภาพทางสังคมในความเป็นจริงของคุณเช่นโสดคือไม่เคยแต่งงานไม่เคยอยู่กินกับใครเลยนะคะ หรือตอนนี้ยังแต่งงานอยู่แต่งงานอยู่หรืออยู่กับใครสักคนหนึ่งอันนี้ก็คือมีสามีหรือภรรยาเอ่อมีสามีนะคะลงให้ชัดเจนนะส่วน แอล จี บี ที คิว ต้องบอกด้วยนะคะว่าเป็น แอล จี บี ที คิว นะคะ เอาละค่ะนะพอสามวันไม่เกินสามวันหมอจะสรุปยาวให้คุณเลยสรุปแบบปรืดนะส่งให้คุณเลยทีเดียวไม่ได้พิมพ์โต้ตอบไปโต้ตอบมานะคะเข้าใจตรงกันนะ เอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ